สวัสดีจ้า วันนี้เราอยู่กับช่างปื้อพี่ปื้มนะฮะ มาวันนี้เรากลับมาเล่นกับเนยนะทุกคนนะ เนยมาแล้วนะเอาเนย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 อย่าพึ่งเนย เนยเดินตามมาสิ เนี่ยคือเนยนะที่เราเดินตามอยู่เดี๋ยวเนย เนยชอบชวนเราเล่นตลอด มา ใจใจตีต่อ ว้าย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 อันนี้มันยากมากเลยนะทุกคนนะ ยากมากเลยนะ โอ้วันนี้เราเรียนการตัดต่อคลิปไอ้เนย แล้วก็ เนยระวังตายนะ เนย เนยก็นะเนยรอฉันด้วยสิ เนยรอฉันด้วย อุ้ย อะไรเนี่ย Robux นี่มันก็มา ไปเลย อุ้ยลูกบอลเหรอ ดีดีงาม นี่งามกำลังสร้างมาเออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเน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 ยมานี่แล้ว แล้วโอ้ โอ้ โอ้ ฉันตายอีกแล้วนะเนยเนยเอ้ย ไป ไปเลยเนย คือแบบ เอาเลยเสียงเสียงหมาจะร้อง แป๊บนึงนะเดี๋ยวไปเกาท้องหมาก่อนได้ไหม เนี่ยได้ยินเสียง เสียงหมาเราร้อง <laughs> ไป ไปเร็วเลยเลยเลยขออภัยด้วยนะเสียงหมา <laughs> เสียงหมาเร็วเร็วเลยอุ๊ยอุ๊ย อย่าเพิ่งมากวนอะไรตอนนี้อุ๊ยอันนี้คือตัวอะไรอะ เอ็น พี ซี เหรอ เอาทำไมเขายืนนิ่งกันแบบนั้นนะ เดี๋ยวทำไมเขายืนนิ่งกันแบบนั้นนะเอาเลยก็ยืนนิ่งเหรอ อาจจะเป็นแค่ เอ็น พี ซี ก็ได้โอ้โหพิน เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี โอ้เฮ้ยเนย เนย เนยไปแล้ว จะบอกนะว่าคือ เอ็น พี ซี จริงๆ ไม่ โอเคไปเลย ตอนนี้เราก็เข้ามาอีกแมปนึงแล้วโอ้โหเนย น็อตน็อตอยู่ไหนน็อต โอเคมีที่วิ่งเร็ว ที่วิ่งเร็วด้วย ว้า เอาทำไมไม่ให้ใส่อ่ะ น็อตน็อตน็อตเอาน็อตอยู่นู่นน็อตอยู่นู่นไปอันนั้นเนยเนยนะ เนยอย่าตามเราแซ่ อืม อืม อุ้ยคู่รัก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  เอ้ยใหญ่วะ ว้าว้า อ่ะแก้ตัวเอาใหม่ ก้อนเมฆ แต่งตัวแบบศูนย์ Robux เลยนะเนี่ย ศูนย์ Robux จริงๆเลย อืมคือตือสีกวนซื้อสิกวนซื้อสิวะอืม อืมจะเซเนส เอาให้เนิร์ดเนิร์ดเนิร์ดไปไหนแล้ววะเนิร์ด เนิร์ด ไอ้เนิร์ดไปไหนแล้ววะ ไอ้เนิร์ด เนิร์ดไปไหนแล้ววะเนยเนย เนยเอ้ยเนยจ๋า แล้วก็อยู่กับเชอร์แม็กเกมแล้วนะสเปคเกมอะไรสควิดเกม สควิดเกม ห่วยเนาะ ไปเร็วๆ ตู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  ไอ้อ๋อ เนยไม่เข้ามาเล่นกับเราสักที รอรอ ไป มาเลย วันนี้คืออยู่ยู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  ไป เมื่อกี้อะไรอะ ตกใจหมด ไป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 โอ้ยเมื่อกี้ขึ้นเน็ตอะไรอ่ะ เน็ตไม่ค่อยดี อีมาซามีตาอูตาอูตาอี มาตาลาเปิดตันสดาหู มามองรักพอกลองเกลลองอีดา อีดาสดีโตโตอีติยาซึกุตุเลฮู ดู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 ตีตีดดูลาดดดสดา เนี่ยอะไรภาษาอะไรเนี่ย ปิด โอ้ยโอ้ยอยากได้เกมปลาหมึก โอ้ยอยากได้เกมปลาหมึก อยากได้อยากได้เกมปลาหมึกอ่ะ อุ้ยกูกลัวมาแล้วไอ้กู แง่ ใครพักแล้วอะ ในเกมนี้คุณจะต้องเอา ทัสไว้ดี ผู้ที่ไม่มีสามารถลดเราตอบที่ถูกด้วยสิ่งนั้น กับที่หน่วยห้ามเกมเริ่มต้น มา ไม่มีคนไทยเลยเหรอ ไม่มีเลยเหรอ เอา เล่นกับผี เอา แล้วเราเล่นกับใครอ่ะเล่นกับผี ผี ห่วยเนาะ อันนี้เราแต่งตัวสูตรโลบักนะ <laughs> จะไม่จะไม่ค่อย จะไม่สวยเท่าไหร่หรอกนะเพราะเราเพราะเราแต่งตัวฟรีไง จริง แงนลงแงนขึ้น เอาแล้วเล่นยังไง เล่นยังไง เล่นยังไง เล่นยังไงแล้ว แล้วมันเล่นยังไงเนี่ยห่วย แล้วมันเล่นยังไง มันเล่นยังไง เล่นยังไง มันเล่นยังไงอะ เล่นยังไงอะเล่นยังไง ขอ reset ตัวก่อนนะแป๊บนึงนะ อุ้ยหมา หมาน้อย ฟิวน้อย หมาชื่อฟิวอุ้ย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 อะไรอ่ะ อุ้ยน้อยอยู่ไหน อยู่น้อยเอ๋ย อะไรอ่ะ ตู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  ตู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  เดือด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 ร้อน เดือดร้อนกับฟิว ฟิวเป็นเด็กที่ดี โอ้ยเนาะเค เฮ้ เฮ้ ตายมีดไม่หย่อนเลย ไม่หยุดไม่หย่อนเลยจริง ป้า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  อุ๊ย อุ๊ย อ้าว เกมบั๊ก ทำไงอะคือ ทำไง เกมบั๊ก เอ้ยยังไงเนี่ย งั้นเดี๋ยวค่อยมาทำคลิปต่อนะทุกคนนะ